กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพอย่างยิ่งค่ะกราบคารวะครุทุกท่านค่ะ เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อนฤมลยังแช่มค่ะ ชื่อทางธรรมว่าเข้มแสงศีล อายุ สี่สิบห้า ปีค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาในระดับอริยปัญญาตรีหลักสูตรเจ็ดปีของสถาบันวิชชารามค่ะ วันนี้ปุ้ยขอโอกาสมาส่งการบ้าน <laughs> กิเลสนะคะ ค่ะ เมื่อเช้าเนี่ยค่ะ พอดีว่าที่บ้านนะคะ ปุ้ยจะต้องไปซื้อน้ำกินที่ในตลาดนะคะ แล้วทีนี้อาท่านที่อยู่ข้างๆบ้านนะคะ ท่านก็เคยบอกไว้ว่าถ้าเราจะไปตลาดนะคะ ก็เหมือนกับว่าเดี๋ยวอาจะฝากซื้อน้ำด้วยค่ะ แต่พอดีว่าวันนี้ปุ้ยมีงานแล้วรู้สึกว่ายังไม่อยากไปนะคะ แล้วทีนี้พ่อก็เลยมาถามบอกว่า จะไปซื้อน้ำไหม แล้วทีนี้ปุ้ยก็บอกว่ายังไม่ไปพ่อค่ะ พอตอนพูดออกไปแล้วค่ะ ก็เลยมีความรู้สึกว่ามาตรวจตรวจศีลตัวเองอะค่ะ ความรู้สึกในใจที่เราพูดบอกว่ายังไม่ไปอะพ่อค่ะ มันมันมีกิเลสตัวที่ว่า มันมันคิดค่ะ กิเลสมันคิดอย่างนี้ค่ะ มันบอกว่าทำไมเราจะต้องแบบไปซื้อให้ด้วย เพราะว่าหมายถึงว่าเดี๋ยวเรายังไม่อยากไปในวันนี้เราอาจจะไปพรุ่งนี้ก็ได้อะไรเงี้ย แต่พ่อก็คือจะเหมือนให้ไปในวันนี้ค่ะ แต่พอเรามาคิดอีกทีนึง พอดีว่าพ่อไปนามาใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ยมันก็เลยมีความรู้สึกว่าโอ้พ่อก็เหนื่อยมามากแล้ว ทีนี้เราก็จะไปแทน แล้วก็เวลาที่แบบพ่อจะคิดเงินกับเวลาที่ตอนไปจ่ายตังค์นะคะ กิเลสมันก็คงบอกว่าเดี๋ยวพ่อก็ไม่รู้เรื่องอีก เวลาเขาทอนตังมาหรือว่าคิดตังถูกผิดอะค่ะ มันก็เป็นห่วงพ่ออีกค่ะ มันก็เลยตัดสินใจไปค่ะ พอขับรถไปถึงที่สหกรณ์ที่ขายน้ำนะคะ อ่ะเดี๋ยวนี้ไปถึงค่ะ ที่ร้านเขาก็บอกว่าหยุดหนึ่งวันค่ะ แล้วกิเลสมันก็มาอีกค่ะ กิเลสมันบอกว่า เห็นไหมพ่อที่หนูบอกว่าเอ่อจะไม่มาวันนี้เห็นไหมพอดีมาแล้วเขาก็ร้านก็ปิดเลย ไม่ได้น้ำไปอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปุ้ยก็เลยสวนมัดกับกิเลสไปบอกว่าไอ้กิเลสแล้วใครจะไปรู้ล่ะว่าเขาจะขายหรือไม่ขายนี่มันเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้าเขาก็อยากมาวันที่เขาขายกันทั้งนั้นแหละ ไม่มีใครเขาอยากมาวันไม่ขายหรอก นี้กิเลสมันก็เลยเงียบไปค่ะ แล้วปุ้ยก็ขับรถกลับไปที่บ้านค่ะ แล้วก็เอารถเข้า เอารถเข้าลงรถเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดินไปบอกอาท่านที่ว่าท่านฝากซื้อน้ำด้วยนะคะ ปุ้ยก็เลยบอกว่าวันนี้หยุด เอ่อ ที่สหกรณ์เขาไม่ขายน้ำค่ะ แล้ว <laughs> อาเขาก็บอกว่าไปตรงนี้หน่อยได้ไหม ไปที่ซอยใกล้ๆจากบ้านเรานี้แหละ ไปไม่ไกลนะคะ ไปไปอีก ไปอีกข้างๆตำบลเราเนี่ยแหละค่ะ ทีนี้กิเลสปุ้ยมันก็มาอีกค่ะ มันบอกโอ๊ยไม่อยากไปแล้วไปตลาดมาแล้วอะไรเงี้ยค่ะปุ้ยก็เลยบอกว่ากิเลสไปว่าถ้ากิเลสไม่ไปให้กิเลสยืนอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวปุ้ยก็จะไปกับอาค่ะก็เลยปุ้ยก็เลยไปเอารถออกจากรถแล้วปุ้ยก็เลยขับรถไปกับอาค่ะในระหว่างทางอ่ะอาท่านก็พูดบอกว่าน้ำท่านอ่ะเหลืออีกถังนึงถังนึงเนี่ยก็คือกินได้วันนึงพอกิเลสปุ้ยได้ฟังดังนั้นนะคะมันก็เลยรู้สึกว่าโอ้ถ้าเราไปไปเนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์กับท่านเนาะทีนี้ก็เลยขับรถไปนะคะไปไปถึงคนที่เขาขายน้ำนะคะก็เขาไม่สบายเป็นโรคหัวใจค่ะ <laughs> เขาก็ยกกันไม่ได้ใช่ไหมคะสองคนกับอาก็ได้ช่วยกันยกน้ำค่ะขึ้น ขึ้นรถของตัวเองค่ะแล้วก็จ่ายค่าน้ำแล้วในค่าน้ำนั้นนะคะก็ก็มีเอ่อจ่ายกันไปคนละร้อยค่ะแล้วก็ต้องเอ่อทอนอาทั้งหมดสามสิบบาทแล้วของปุ้ยสิบบาทนะคะแต่ว่าคนที่ขายนะเขาก็ทอนมาเป็นแบงค์ยี่สิบสองใบปุ้ยก็เลยบอกว่าให้อาทอนปุ้ยสิบบาทอะไรเงี้ยค่ะแล้วอาเขาก็บอกว่าเออเนี่ยที่ปุ้ยไปตลาดมาแล้วก็พาอามาซื้อน้ำเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่เอาเขาให้ปุ้ยทั้งหมดเลยแล้วทีนี้กิเลสปุ้ยอะค่ะมันก็มีความรู้สึกว่าโอ้อาท่านเป็นคนมีน้ำใจมากเลยค่ะกิเลสมันก็รู้สึกละอายกับการกระทำที่ทั้งหมดอะค่ะที่คิดว่าจะไม่ไปซื้อน้ำให้อามันก็รู้สึกซาบซึ้งอะค่ะว่าอาท่านเป็นคนมีน้ำใจนะทีนี้เสร็จแล้วค่ะปุ้ยก็เลย ปุ้ยก็เลยเอ่อเอาน้ำไปส่งอาที่บ้านแล้วก็ช่วยกันยกเสร็จแล้วนะคะแล้วก็เอาตังค์ที่อาให้ไว้นะคะก็คืนท่านไปทั้งหมดแล้วท่านก็บอกท่านไปว่า ปุ้ยช่วยค่าน้ำนะแต่ไม่ใช่ค่าน้ำค่าน้ำกินนะเป็นค่าน้ำที่อาลดน้ำผักอะค่ะที่ท่านก็คือท่านอาจจะปลูกผักข้างบ้านแล้วก็ท่านก็จะแบ่งผักให้ปุ้ยกินนะคะค่ะก็มีประมาณนี้ค่ะคุณรู้รู้สึกว่าวันนี้ <laughs> ปุ้ยก็เจอกิเลสหลายตัวค่ะขอบพระคุณค่ะ
อนุโมทนาค่ะ ปุ้ย เชิญพี่โสภาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็ฟังดูโอ้กิเลสมันซ้อนไปซ้อนมามันเยอะมากเลยนะมันมันเลี้ยวไปเลี้ยวมา <laughs> ดีนะที่น้องปุ้ยมีปัญญาแล้วก็มีความมีความแววไวจับได้ทุกทุกช็อตของเขาอ่ะเออเหมือนอย่างตอนที่บอกว่าไม่อยากจะไปแล้วจำเป็นต้องไปพอไปแล้วไปถึงร้านปิดมันมีความรู้สึกไหมว่าอืมสะใจจังเลยเห็นไหมบอกแล้วว่าไม่อยากจะมามันก็เป็นแบบนี้เลยคิดไว้แล้วอะไรประมาณนี้ใช่ไหมมันเหมือนใช่ไหมคะเหมือนเหมือนเหมือนอารมณ์นั้นบอกเห็นไหมล่ะอืมจริงๆไม่ใช่ไม่อยากจะมามาแล้วก็เสียเวลาอะไรอย่างเงี้ยอืมมันมันมันเหมือนมีหลายขั้นตอนมากถ้าเราถ้าเราจับไม่ได้ไล่ไม่ทันนะมันมันเหมือนถ้าเหมือนสมัยก่อนอะสมัยก่อนอะ
ค่ะ
จะต้องมีวิวาทะคือพี่พี่ก็เคยเป็นบ่อยแบบเนี้ยคือเวลาเวลาใครก็อยากให้เราไปไหนแล้วเราไม่อยากจะไปอ่ะแล้วพอไปถึงมันไม่ได้ดั่งใจอ่ะแล้วเราจะมีความรู้สึกว่าอุ๊ยสะใจมากเลยเห็นไหมบอกแล้วว่าไม่มาไม่มามาแล้วมันก็ไม่ได้ผลอะไรอย่างเงี้ยแต่
ค่ะ
แต่ทีเนี้ย พอมาพอมาเรามารู้จัก รู้จักเอ่อล้างรู้จักล้างกิเลสของเราเองอ่ะเราก็เออแล้วถ้าเราไม่มาเนี่ยตัวนี้มันก็ยังถ้าเราไม่ได้ล้างอะตัวนี้มันก็ยังอยู่นะ มันมันพอเวลามันเกิดเหตุการณ์มาแบบนี้อีกเราก็จะรู้สึกแบบนี้อีกคือมันจะมีความรู้สึกว่า มันติดตัวเรามันล้างไม่ออกอ่ะความความที่ว่าเรา มันเหมือนมันเหมือนตัวมารที่มันมันความสะใจอ่ะน้องปุ้ยเคยไหมคือความสะใจว่า เราเราเราไม่ชอบอ่ะแต่เพื่อนมามาให้เราทำอ่ะแล้วเราเออแล้วพอไม่ได้ดั่งใจเขาอ่ะพอเขาไม่ได้ดั่งใจเขาอ่ะเรามีความรู้สึกว่าเออสะใจจังเลย <laughs> อะไรประมาณเนี้ย อันเนี้ย
ค่ะ
ใช่ไหม
แต่ตัวนี้ของปุ้ยมันจะเป็นแบบว่า
แล้ว
<laughs> กิเลสปุ้ยมันบอกว่าเห็นไหมล่ะของปุ้ยมันจะพูดว่าเห็นไหมล่ะมาแล้วก็ไม่เปิด
ใช
แล้วก็
่
น้ำไปจริงๆด้วยค่ะก็เลยได้สวนหมัดกับกิเลสค่ะครู
ใช่ค่ะเนี่ยมันมันมันเหมือนตัวมันมันเป็นตัวที่ซ้อนอยู่อ่ะมันเป็นมารที่ซ้อนอยู่ว่าอืมฉันบอกแล้วไม่เชื่อเห็นไหมต้องเชื่อฉันอะไรเนี่ยมันเหมือนเรายังมีความตัวยึดอยู่อะนะว่าต้องเชื่อเราอ่ะเขาต้องเชื่อเราอ่ะอย่างเงี้ยมันเหมือนต้องให้เราได้ดั่งใจประมาณนี้ก็ใช่ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่ละเอียดพออ่ะแล้วอีกตัวหนึ่งที่น้องปุ้ยบอกว่าน้องปุ้ยได้เงินทอนมาน่ะถ้าเป็นแต่ก่อนน่ะ
ค่ะ
เรารู้สึกเราเราจะรู้สึกฟูใช่ไหมว่าเออ เห็นไหม เราทำดีอ่ะเราต้องได้ดีมันเราต้องได้ผลลัพธ์ที่ดี เออเงินอย่างเงี้ยมันได้เราน่ะถูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเรามาลดกิเลสอ่ะเราก็ได้รู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วท่านก็มีน้ำใจ ท่านก็มีน้ำใจกับเรา ท่านก็มีความจำเป็นที่จะต้องเอ่อต้องพึ่งเราอะไรอย่างเงี้ยยิ่งพอท่านบอกว่าอืมท่านมีอยู่แค่นี้นะถ้าท่านไม่ได้ไปวันนี้ท่านจะท่านจะอดน้ำนะอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้มันทำให้เราได้ได้เห็นตัวตนของเราว่าเออเนี่ยเราล้างได้เยอะขึ้นล้างได้มากแล้วก็เร็วด้วยเราไม่ทุกข์นานถ้าเป็นเมื่อก่อนอะถ้าเป็นเมื่อก่อนถ้าเป็นเหตุการณ์แบบนี้ถ้าเป็นตัวพี่จะมีความรู้สึกว่าโอ้ย มีความสุขมากเลยกับการที่เห็นคนอื่นเขาเขาไม่ได้ดั่งใจอะแต่เราว่าได้ดั่งใจอะไรอย่างเงี้ย
คือใช่ค่ะเพราะตอนนั้นกิเลสปุ้ยคิดว่าเหมือนถ้าเกิดว่าเราไปทำตามเขาอาจจะจะทำให้เขาเอ่อเหมือนได้คือกิเลสโตนะคะกลัวจะเป็นห่วงว่า เพื่อนอาจจะกิเลสโตแต่จริงๆอะกิเลสที่เราโตแล้วอะค่ะทีนี้มันก็เลย <laughs> เห็นอาการนั้นนะคะก็เลยต้องได้ไปตลาดค่ะก็เลยต้อง <laughs> บอกกับกิเลสค่ะว่าถ้าไม่ไปก็ให้อยู่ที่นี่เดี๋ยวเราจะไปตลาดค่ะคุรุ
ไปแล้วได้บำเพ็ญเห็นไหมคะได้ไปได้บำเพ็ญอีกเออแทนที่ว่าแทนที่ว่าเออแบบ
ใช่
ไปถึงถ้าเราไม่ถ้าเราไม่มีเอ่อจิตใจที่ว่าเราเราเป็นนักบำเพ็ญอ่ะ เราก็ต้องคิดว่า อืมพ่อค้าแม่ค้าก็ต้องยกสิไม่ใช่เรา ใช่ไหมจะให้เรามายกได้ไงเราจ่ายตังค์แล้วนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่นี่เราก็ได้บำเพ็ญเราได้เราได้ไปซื้อของเขาแล้วก็ได้ช่วยผ่อนแรงเขาด้วยเราก็ได้ประโยชน์นะ ก็ สาธุด้วยค่ะยินดีด้วยค่ะที่จับตัวละเอียดมากเลยค่ะ <laughs> จับตัวละเอียดมากได้เลยค่ะ
ค่ะกลับขอบพระคุณครูค่ะ
ค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ
กราบขอบพระคุณครูค่ะ
อ่าต่อไปเป็นคิวพี่หมูค่ะยโสธรค่ะเชิญค่ะ